ครบเครื่องเรื่อง ไอทีนะครับ วันนี้จะมาสอนท่านสแกนเอกสารด้วยแอปมือถือ แอป Note นะครับ ของ iPhone นะครับ หลายท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า แอป Note นะครับที่ติดมากับ iPhone นะครับ สามารถช่วยท่านสแกนเอกสารได้นะครับ การใช้งานนั้นจะเป็นยังไง เรามาชมกันครับผม ก่อนอื่นนะครับ แตะเข้าที่ แอป Note นะครับ นี่ รูปดินสอนะครับ จะเข้ามาหน้านี้นะครับ กดบวกนะครับผม บวกตรงนี้นะครับ ปุ๊บ ไปที่กล้องครับ กดคำว่าสแกนเอกสารนะครับ จะมีกล้องโชว์ขึ้นมานะครับ อ่า แล้วก็แตะ อ่าถ้ามันขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราสามารถ ลากได้นะครับ เหมือนแอป สแกน ทั่วไปนะครับ นี่ มีรอยแม็กก็บีบเข้าได้ครับ ส่วนไหนที่เราไม่เอาเราก็บีบเข้านะครับ เดี๋ยวมันจะ ได้ที่ต้องการก็กดเก็บภาพสแกนนะครับ มาแล้วสมมติผมจะเอาอีกหน้า ก็ แตะไปเลย ก็สแกนทั่วเหมือนเราสแกนถ่ายรูปทั่วไปอะครับ นี่เดี๋ยวมันจะขอบให้เองครับ แล้วก็เลื่อนไปตามที่เราต้องการได้ครับ อืมเก็บภาพสแกน เหมือนเดิมนะครับ อ่าสมมุติผมเอาแค่สองหน้า กดบันทึกนะครับ ทีนี้ เราได้ไฟล์ที่เราสแกนเสร็จปุ๊บเราก็แตะตรงไฟล์ แตะตรงนี้เลยนะครับ ปุ๊บมันจะเด้งมาแบบนี้นะครับ เราก็ไปแตะตรง สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับไอ้ลูกศรนะครับ แตะเลยนะครับเลือกเมล อ่า สมมติ จะใส่ส่งเมลไปให้คนที่เราต้องการสมมติเทสนะครับ เมล อ่าอันนี้เมล ที่เราจะส่งนะครับ อะไรก็ว่าไปนะครับ เรื่องก็เทสอ่า อ่า แล้วก็แตะตรง สีเหลืองๆตรงนี้นะครับ ส่งได้เลยเหมือนเราส่งเมลปกติครับ นี่ไฟล์มันก็จะเป็น พี ดี เอฟ เลยให้เราอัตโนมัติ สมมติเราส่งเมลเสร็จปุ๊บ นี้ไว้นะครับ เราอยากเก็บไฟล์นี้ไว้นะครับ ไปที่บันทึก ไปยังแอปไฟล์นะครับแตะเลย สมมุติผมสร้างโฟลเดอร์ไว้ที่ test นะครับ กดบันทึก อ่าไปแล้ว นี่ไปจริงหรือเปล่าเราไปดูกันนะครับ ไฟล์นะครับ test แตะเลย นี่ ได้แล้วนะครับ นี่ไงครับ ใช้แอป Note ในการ สแกนเอกสารนะครับ แปลงเป็น พี ดี เอฟ แอปเดียวนะครับใช้แอปเดียว ทำสแกนแล้วก็ ส่งเป็น พี ดี เอฟ ส่งเมลได้เลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาโหลดแอปนะครับ สำหรับท่านที่ ชอบใจนะครับ กดไลค์นะครับกดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับครบเครื่องเรื่อง ไอ ที สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ